မော်ရိုကိုဖိုက်တာကိုအလဲထိုးနဲ့နိုင်ခဲ့တဲ့ကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာစောကျောပဝါရဲ့ပွဲကိုတူတူပြန်လည်ကြည့်ရှုအောင်ပါဗျ။ဘောင်းဘီအနီနဲ့ကတော့ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာစောကျောပဝါဖြစ် ပြီးတော့ဘောင်းဘီ ပြာနဲ့ကတော့ဒါ မော်ရိုကို ဖိုက်တာဟက်ဆန် ဖြစ်ပါတယ်။မွေထိုင်းပွဲပါသုံးမိနစ်သုံးချီပွဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီရက်မောင်းမှာဆိုရင်တော့ဒါမော်ရိုကိုဖိုက်တာကနည်းနည်းလေး ပိုရှည်တယ် ဗျကျွန်တော် တို့မြန်မာ ဖိုက်တာတဲ့
ครับ ชม ของออก ก่อนครับ ที่มุมแดงครับจากแอฟริกาครับยี่สิบเก้าปีครับปีนี้เจอฮาซันจากโมร็อกโกครับอายุยี่สิบเอ็ดปีครับยาวกว่าครับทางด้านของฮาซันครับ
ဒီ အရပ် ရှည်တဲ့ အတွက်ခြေတံ လက်တံ ရှည် တာကြောင့်ဒါမော်ရိုကိုဖိုက်တာအမြင့်ကန်ချက်တွေ ထုတ်တုံး နေရတွေ့ရ တယ်ပထမချီမှာတော့
แต่น้ำหนักตัวเนี่ยผมมองว่าพอดีพอดีกันนะคุณปอแค่ว่าความสูงนี่ไม่ได้เท่าเท่านั้นเองครับ มีเตะขาล่างครับทางด้านของจอ
လုကစ် အဲ့မှာဆိုရင်လည်းဒါအမြင့်ကန်ချက်တွေ ထုတ်တုံးနေတယ် မော်ရိုကိုဖိုက် တာ
ดูครับ เรียกได้ว่า ก้านคอนี่
ခြေတံလက်တံလည်းဒါကျွန်တော် တို့မြန်မာဖိုက်တာ တဲ့တော်တော် လေးကို ရှည်ပါတယ်
สบายเลยครับทางด้านของฮาซันครับ แต่ก็ต้องระวัง
လုကစ်
อาวุธลับของจอครับวงในนี่ต้องบอกว่าศอกงัดของจอนี่เป็นอาวุธอาวุธเด็ดเลยนะครับผมคุณปอครับ
ဟိုက်ကက်ဒါအမြင့်ကန်ချက်တွေတော့တော်တော်လေးထွက်တယ်ဗျခြေတံလက်တံလည်းရှည်တော့
ใช่ครับ ต้องระวัง
ဒီပွဲကြည့်ရတာ နာဘီနဲ့ ဆိုလင်း ပွဲကြည့်နေ ရတယ်လို့ပါပဲဒါ အရက်က တော်တော် ရှည်တယ် တစ်ဖက် ပြိုင်ဘက်မော်ရိုကိုဖိုက်တာ
เหมือนทางด้านของจอ ดูครับจอนี่เสียเปรียบช่วงตัวครับ ถ้าแบบนี้ลักษณะแบบนี้คนที่เตี้ยกว่านี่ก็อาศัยเล่นช่วงล่างนะครับผมคุณปอครับ
လုကက်
มาดูครับวงในเนี่ยแหละครับขวาง
ကလင်းလောက်တဲ့အနေထားမှာဆိုရင်အရက်ကွာ တော့ဒါ
ขวางหน้าไว้แล้วครับจอแทงซ้ายครับ
တော်တော် လေးတိုင်ပတ် တယ်အရက် ပူတဲ့ လူကလောကကန်ရ
ตีเข่าขวาครับแม่สั้น ครับมีเตะขวาตัวครับจอ
body kick ပူတဲ့အနေ ထားဆိုတိုင်ပတ်တယ်ဒါ အရက်ပူတော့
จอ เตะก่อนครับจอ จาน แม่แกกอดคอมาเป็นเพื่อนกันเลยนะครับผมคุณปอครับทางด้านของฮาซัน
high kick ကက်ကထားလို့လားနော်ကက်ကမထားရင်ဒါခေါင်းတိုက်ရိုက် ထိမှာ
แต่ ดูครับหมัดชุดหมัดชุดครับเขา
မြင့်ကန်ရက် တော်တော်လေးထွက်တယ် ပြောရမယ်ဒါ
เนี่ยครับล็อกรวบคอครับยังล็อกไว้อยู่ครับแล้วเจอเหลี่ยมของจอครับโอ้โหเรียกได้ว่าเสียจังหวะล้มลงไปทั้งคู่ครับ
မော်ရိုကို ဖိုက်တာ
อ้าวกระเถิบลุกขึ้นมาใหม่ครับ
လုကက်
ช่วงตัวนี่ไม่ใช่อุปสรรคของจอครับมาดูครับ ดูครับ
လုကက်
ถีบขวาครับ โอ้ดูครับ แข้งขวาออกดีเหมือนกันครับทางด้านของฮาซัน
body shot မျက်နှာထိပို့တော့မှတော်တော်လေးပင့်ထိုးနေတယ်ရက်ကတော်တော်လေးကွာတယ်
สดเจอ
လုကက်
ดูครับโอ้โหสดหมดเก๋าดูครับหมัดขวาชุดครับทางด้านของฮาซันแล้วล็อกคอตีเข่าซ้ายครับหมดครับ
ကဲပထမ ချီတော့ ပြီးဆုံးသွားပါပြီဒါတော့ဒုတိယချီဖြစ်ပါတယ်
ดูครับล็อกคอครับฮาซันแม่จับ พลิกครับแล้ว ขวางหน้าครับจอแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับจานกิติแกจับแยกออกมาก่อนโอ้โห
လုကက်
แข้งขวาฮาซันครับแม่
high kick high kick
ออกหนักเหมือนกันครับดูครับหมัดชุดครับแต่ก็ไม่สนครับจอพยายามเข้าวงในตีเข่าซ้ายครับ
တောက်လျှောက်ဆို လို့ဒါ လက်တီထိုးချက် တွေလည်းထုတ်တုံးတယ်
พยายามเตะขวาครับฮาซัน
High kick လွယ်တယ်
มีเตะ ขาล่างครับจอ
Low kick
เตะขาล่างครับแล้ว
Low kick
วงในครับตีเข่าซ้ายครับตีเข่าซ้ายครับจอ
ဒူ ကလင်းလောက်တဲ့အနေထားမှာဒါဒူးတော့တစ်ချက်နှစ်ချက်တိုက်တာတော့တွေ့ရတယ်
เถิบเข้าหาครับแหม่หมัดขวาครับจอแล้วพยายามจะจิ้มขวาลำตัวครับจะเจอถีบดักไว้ก่อนครับ
one two body shot
แล้วเตะขวาครับมีหมัดหนึ่งสองสวนกลับเหมือนกันครับฮาซัน
Low kick
เตะซ้ายครับจอดูครับโอ้โหหมัดชุดดูครับซ้ายครับศอกขวาดูครับโอ้โหดู
High kick အိုးပင့်လင် တီတီ ရောတုံး နေပြီဒါ တော်တော် လေးခြေတံလက်တံ လည်းရှိတော့ လက်တီထိုးရတာ သူ့အတွက် တော်တော်လေး အားတာချက် လို့ဖြစ်နေ တယ်ဗျ တစ်ဖက် ပြိုင်ဘက်ကို
ยังไงครับจอกระเถิบเข้าหาครับแข้งขวาลำตัวครับแทงเข่าซ้ายครับศอกซ้ายครับมาแล้วครับศอกซ้ายตีเข่าซ้ายครับจอขวางหน้าไว้ตีเข่าซ้ายครับขวาตีโอ้ย
ကလင်းလောက် တဲ့နေထားမှာ ဒါဒူးတွေတိုက် နေတယ်အိ ုး
ซ้ายสูงครับ
ဒူးတိုက် ချက်တော်တော်ထိတယ်အိ
ตีเข่าขวาครับล่วงลงไปแล้วเด็ดของซอจอปอวาครับโอ้โห
ုး အမတ် စင်ရှင်နေ ပြီဗျတ ိုင်ကတော့
จังหวะหมดแขนซ้ายครับ
ဘေးနဲ့အောင် ထိသွားတယ်ဒါ ဒူးနဲ့တိုက်ထည့် လိုက်တာ
เอาละครับโดนนับไปหนึ่งครับฮาซันมาดูครับ
ကျန်းနေပြီ
เอานับกลับคืนได้หรือเปล่าครับตีเข่าซ้ายครับจอไว้ยังไงครับศอกขวาครับ
အိုးတ တောင်း ကောင်းတယ် ဒူး
ดูครับแม่พยายามขวางหน้าด้วยจับแยกครับ เอาละครับกระเถิบเข้าหาครับ มั่นใจเต็มร้อยครับเอาละครับจะเจอถีบทำลายจังหวะไว้ครับจอแล้วโดน
Body shot အိုးခုံပြီး တော့ဒါပြန် ကင်နေပြီဗျ မော်ရိုကို ဖိုက်တာ
เหมือนกันครับพยายามสวนหมัดครับ
တောက်လျှောက် ဆိုလို့ဒါ လက်သီးထိုး ချက်တွေ လွတ်နေတယ်ကျွန်တော် မြန်မာဖိုက်တာ
ล็อกวงในโอ้โหดูครับหมัดชุด หมัดชุดจอว่ายังไงครับรวบคอครับกอดไปก่อนครับตีเข่าซ้ายครับขวางหน้าไว้ครับแล้วตีเข่าแก้เกมได้สุดยอดจริงเลยนะครับผมคุณปอครับรวบไปก่อนครับ
ဒူ
ดูครับ มีเตะขวาล่างครับจอ
Low kick
มี แอบแข้งขวาวืดครับฮาซัน
High kick လွယ်တယ်
เถิบบางลายครับมีหมัดหนึ่งสองครับฮาซันเตะ
Low kick
ดูครับ เตะขวาลำตัวเตะ
body shot
ซ้ายตามน้ำครับ
body kick
เถิบเข้าหาครับ ถีบซ้ายครับฮาซัน ต่อยซ้ายแล้วแม่พยายามจะศอกโอ้ศอกซ้ายครับจอแล้วศอกซ้ายแทงซ้ายครับ
အိုးတတောင် ကောင်းတယ် ဗျာ ဒူ
หมดยกที่สอง
ကဲ ဒုတိယချီတော့ပြီးဆုံး သွားပါပြီ ဒါတော့ နောက်ဆုံးချီ တတိယချီ ဖြစ်ပါတယ်
นะครับมาชมกันต่อครับในยกที่สามครับยกสุดท้ายครับเอฮาซันจะแก้
Low kick
รูปแบบเกมยังไงครับจะเอานับกลับคืนได้หรือ เปล่าครับมาดูครับหรือว่าโอ้ยโดนหมัดขวาครับจอเตะขวางัดซ้ายต่อยขวาพยายามบวกศอกครับจอแล้วตีแข้งซ้ายครับ
Low kick အိုးထိ တယ်မျက်နှာ high kick အိုး ထိုးချက် ကန်ချက်တွေလည်း တော်တော်လေး ထိတယ်ဗျ Low kick
เตะขาครับจอเอ้าแลกเหมือนกันครับเอ้า ใครจะยืนได้นานกว่าครับโอ้โห เดินบทเข้าหาตีเตะขาครับจอมี
Low kick
แทงหน้าขาศอกขวาครับจอตีเข่าขวาครับ
Low kick တတောင် ကောင်းတယ်ဗျာ
แม่มียุบเหมือนกันครับฮาซันแล้วก็กระเถิบเข้าหาครับจอ
Low kick High kick
ดูครับแม่หมัดขวาตีเข่าขวาครับ
two
เวลาเป็นเงินเป็นทองครับดูครับ โอ้ย
အိ ုး
ซ้ายหน้าครับ
ဒူးတိုက် ထည့်လိုက်တာဒါ တခါ တည်းမှောက်ကျသွားပြီမော်ရိုကိုဖိုက်တာမက်စင်ရေး နေပြီမ ရတော့ဘူးဗျ။
อีกแล้ว โอ้เรียบร้อยเลยครับ
တိုင်ပွဲရလိုက်ပြီဒါဒူးတိုက်ခြစ်နဲ့ပွဲတိတ်သွားပါတယ်တတိယချီမှာ
Winner Jadda Bagasa.
ဒါကျွန်တော်တို့မြန်မာဖိုက်တာစောကျောပဝါဖြစ်ပါတယ်
มาแล้วครับต่อ
တတိယချီ မှာမော်ရိုကိုဖိုက်တာကိုဒါဒူးတိုက်ခြစ်နဲ့ပွဲတိတ်ပြီးတော့နိုင်သွားဖြစ်ပါတယ်။